ประเพณีสงกรานต์มาแต่โบราณ ก็มีเรื่องเล่ามา เรื่อง ธรรมบาล ธรรมบาลกุมารเนี่ย เป็นผู้ฉลาดรอบรู้ในปัญหาทั้งปวง การที่เรารอบรู้ในปัญหาทั้งปวงผู้ใดมีปัญหาหยังก็มาถามเรา มีข้อข้องใจหยังก็มาถามเรา เรื่องเล่ามันเลยดังไปถึง ท้าวกบิลพรหม ท้าวกบิลพรหมนี่เป็นใหญ่ในโลกนี้ เรามีลูกสาวอยู่7 คน ท้าวกบิลพรหมเนี่ย เราก็เลยมานัดถามปัญหากันถกปัญหากันกับ ธรรมบาล พอมาถกปัญหากันแล้วบัดนี้ ปัญหาหยังก็แก้ได้หมด เราก็เลยถามปัญหาอีกข้อหนึ่งมา ยามมื้อเช้านี่สิริอยู่ไสว่าซั่น ยามกลางเว็นสิริอยู่ไส ยามกลางคืนสิริอยู่ไสว่าซั่น ให้เวลา3 มื้อ หรือ5 มื้อว่าจำบ่แม่นละ เมื่อว่าจังซั่นแล้วก็ ธรรมบาลคิดบ่ออก ในปัญหานี่ก็คือ คันธรรมบาลแก้ปัญหาได้ท้าวกบิลพรหมสิยอมตัดหัวถวาย คันธรรมบาลแก้บ่ได้ธรรมบาลก็ต้องตัดหัวคือกัน เพราะธรรมบาลคิดหาบ่ได้แล้วได้มื้อที่5ที่6แล้ว มื้อที่6แล้วไปเลยไปลี้นอนอยู่ในป่า ธรรมบาลนี่เป็นผู้มีบุญหลายแล้วฟังภาษาสัตว์ออก พอไปลี้นอนในป่าแล้วล่ะ ก็ว่าจะไหนๆก็สิตายแล้วแก้ปัญหาบ่ได้ไปลี้หลบอยู่ในป่า พอไปหลบอยู่ในป่าพอดีนกอินทรีผัวกับเมีย พากันมา บินมา มาจับไปเทิงต้นไม้แล้วโสกันมื้ออื่นเฮาสิได้กินหยังว่าซั่นว่านกอินทรีเว้ากัน มื้ออื่นเฮาบ่ต้องไปหาอาหารผู้ผัวว่าไปหยังว่าซั่นเนี่ย สิได้กินเนื้อธรรมบาลว่าซั่น เป็นหยังจังสิได้กินเนื้อธรรมบาลเพราะว่าธรรมบาลแก้ปัญหา ท้าวกบิลพรหมบ่ได้ เมื่อแก้บ่ได้เราต้องตัดหัวเนื้อของธรรมบาล ร่างกายของธรรมบาลเฮาก็สิได้กินเป็นอาหารว่าซั่น แล้วเฮาเลยบ่จำเป็นต้องไปหาปัญหาอีหยังธรรมบาลคือสิแก้บ่ได้ว่าซั่นเมียถาม ปัญหาก็มีอยู่ว่า ยามมื้อเช้าสิริอยู่ไส ยามกลางเว็นสิริอยู่ไส ยามมื้อแลงสิริอยู่ไสธรรมบาลแก้บ่ได้ ก็สิได้ตัดหัวเจ้าของคือกัน นะ เพราะว่าซั่นบัดนี้ผู้เมียก็ถามคันซั่นมันอยู่ไสล่ะว่าซั่น คันซั่นธรรมไอ้ สิริมันอยู่ไสว่าซั่นผู้เมียถามผัว ผัวก็เลยว่า ยามมื้อเช้า สิริอยู่หน้าว่าซั่น เป็นหยังสิริจังอยู่หน้าก็ลองเบิ่งตัวคันตื่นขึ้นมาบ่ส่วยหน้าขี้ตาอกโลกอยู่ว่าซั่น นั่นล่ะคนทั้งหลายตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าต้องส่วยหน้าส่วยตาเอาน้ำล้างหน้า แต่งหน้าให้ดีให้งามเพิ่นก็เลยว่าสิริมันเลยอยู่หน้าว่าซั่นความสวยความงามมันอยู่หน้าว่าซั่น แล้วยามกลางเว็นนั่นเด้ว่าซั่น ยามกลางเว็นสิริอยู่ไส สิริอยู่เอิกว่าซั่นเป็นหยังจังอยู่เอิก เพราะว่ายามกลางเว็นคนที่สงสนานอาบน้ำแล้วก็เอาน้ำอบน้ำหอมทาไว้นำเอิกว่าซั่นนำตนนำโตว่าซั่น แล้วยามมื้อแลงเด้สิริอยู่ไสยามคืนว่าซั่น ยามคืนสิริอยู่เท้าว่าซั่น คนทั้งหลายสิหลับสินอนต้องล้างตีนให้สะอาดสะอ้านซะก่อนจังขึ้นไปนอนว่าซั่นธรรมบาลฟังแล้วก็หึว่าซั่นบ่ตายแล้วกูว่าซั่น บ่ตายแล้วกูว่าซั่น พอฮอดยามมื้อเช้ามาก็กินข้าวกินน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปตอบปัญหา พอตอบปัญหาแล้วพญาไอ้ ท้าวกบิลพรหมมาตอบถูกอีหลีว่าซั่น ท้าวกบิลพรหมก็เลยสิตัดหัวบูชา พอตัดหัวบูชาแล้วก็เลยสั่งไว้ว่า คันหัวเราเนี่ยลอยอยู่เทิงอากาศ มันสิเกิดความแห้งแล้งว่าซั่นคันตกในพื้นแผ่นดิน พื้นแผ่นดินก็สิเกิดร้อนเกิดไฟบรรลัยกันลุกขึ้นใหม่คันตกในน้ำน้ำทะเลสิเหือดแห้งหายไปว่าซั่น นี่แหละเฮ็ดจังใดว่าซั่นแล้วมีลูกสาวอยู่7คนแล้วก็สั่งลูกสาวว่าแต่ละปี ต้องเอาหัวของพ่อนี่ไปแห่อ้อมเมือง แล้วก็สงสนานด้วยน้ำลูกแต่ละคนน่ะปีละคนละคนไปปีนี้นางสงกรานต์ชื่อว่าอีหยัง เนี่ยมันก็เลยมีประวัตินางสงกรานต์มา เนี่ย นางสงกรานต์ ลากสดว่าซั่นชื่อแล้วนางสงกรานต์ปีนี้เป็นยักษ์กินเลือดกินเนื้อเป็นอาหาร ปีนี้อันตรายว่าซั่น นางสงกรานต์ผู้สิแห่พ่ออ้อมบ้านอ้อมเมืองนี่แหละประเพณีก็เลยมีฮอดยามเดือนห้ามานี่ เฮาเลยมีการเฮ็ดสงกรานต์ มีการทำสงกรานต์แห่ สิ่งสักการะบูชาของเฮามีพระพุทธรูปพระบรมสารีริกธาตุแห่อ้อมบ้านอ้อมเมือง แล้วก็สงสนานด้วยน้ำอบน้ำหอมฮอดรอบปีมาเฮ็ดจังซั่นเฮาเฮ็ดซุปีซุปีโบราณเพิ่นพาเฮ็ดจังซั่นเพิ่นเอาท้าวกบิลพรหมแห่อ้อมเมืองแล้วก็สงน้ำเพื่อบ่ให้โลกนี่ร้อนหลายว่าซั่น ฮอดรอบปีต้องได้สงได้สนานเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเป็นประเพณีมาจนฮอดพวกเฮาเนี่ย เฮาก็เฮ็ด เอาพระพุทธรูปลงมาสงน้ำ สงสนานด้วยน้ำอบน้ำหอมล้างน้ำ ให้มันซุ่มมันเย็นขึ้นมาว่าซั่นความหมายมันความหมายของคนโบราณ หดน้ำสงน้ำให้มันซุ่มมันเย็นขึ้นมาแล้วมีประเพณีสงกรานต์ เว้าเรื่องสงกรานต์ นั้นเป็นไปเป็นมาจังซี่ล่ะ เรื่องสงกรานต์ เฮาก็พากันสรงแล้วบัดนี้ก็สาดน้ำแล้วตะกี้เพิ่นก็เอาน้ำอบน้ำหอมไป ล้างน้ำพระพุทธรูปแล้วน้ำอบน้ำหอมพรมลง สมมุติว่าจะสาดกันใส่สีพร้อมดึกน้ำทางหนทางเห็นบ่ สงกรานต์สมัยใหม่ ดึกขี้ตมพร้อมสัมปปีแนวล่ะคนสงกรานต์ มาปีนี้มันโควิดนำ ก็รักษาระวังเอาไผเอามัน ม่วนเกินประมาณก็บ่ได้ บ้านเมืองเดือดร้อน มีโรคระบาดมันมาท่วมสงกรานต์พอดีเลยโรคระบาด คนก็บ่ได้เที่ยวหลาย ผู้ไปเที่ยวก็บ่กล้าไปหลายก็เลยระวังตนระวังตัวเอา ปีนี้สงกรานต์วัดเฮาก็จักสิหลายบ่หลายแล้วคนมันคาโควิด แต่วันที่15บ่าย 3 โมง วันที่15 15 นาฬิกาโดยประมาณที่ทำพิธีสรงน้ำพระร่วมกัน ผู้ใดมาได้ก็มาผู้ใด ย้านอันตรายก็บ่มา หมู่มาก็ต้องรักษา ระยะห่างรักษาความปลอดภัยให้เจ้าของนำให้หมู่คณะนำ สังเกตเจ้าของเอา เป็นรู้สึกว่าเป็นไข้เป็นหนาวก็บ่มา รักษาเอางดอยู่เรือนนั่นล่ะ ตั้งใจ อธิษฐานหาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เอา มันไปมากก็บ่ลำมันก็ลำบาก บ่สะดวกแหละ ทั้งโรคระบาดนำ สงกรานต์ปีนี้ บ้านเฮานี่แล้งอยู่เด้เขาว่าพายุเข้ามาลืมบึ้มบ้ามน้ำท่วมบางหันบางเนี่ยทั้งเฮาลิ้นพ่อไล่ๆนี่ พ่อไล่ๆนี่แต่มันก็ลดความร้อนได้หลายเติบ ลดความร้อนได้หลายเติบอยู่ นี่แหละรู้จักประเพณีสงกรานต์เรื่องเป็นไปเป็นมาเป็นมาจังซั่นแต่โบราณแต่ก่อนพุทธศาสนาพุ่นเฮาก็เลยมา ประยุกต์เอา พระพุทธรูปเฮานี่แหละ เป็นเครื่องสักการะบูชาแล้วก็มาสรงมาสนานกัน เป็นธรรมเนียมประเพณีสืบกันมา แต่ก่อนมันเป็นเรื่องศาสนาพราหมณ์ อันนี้มันเป็นเรื่องศาสนาพุทธ เฮาก็สรงพระพุทธรูป สรงพระบรมสารีริกธาตุครูบาอาจารย์เฮาเฮ็ดให้มันซุ่มมันเย็นขึ้นมานั่นแหละ